รุ่งเรืองทุกนาทีครับผมกำลังจะเปิดตัวเดี๋ยวจะเอาเองไปเปิดตัวครับ ให้เปิดให้ วันไหนไม่รู้เดี๋ยวมาติดต่อใหม่มาหาใหม่ ครับผม และผมก็ขายที่ด้วย ได้อีก2 ล้านกว่าบาทเดี๋ยวมาให้รางวัล
อ
แน่
ื
เดี๋ยวเอาตัวอย่างมาให้ดู
ม
ป้าไงเดี๋ยวยังมี เดี๋ยว
ใช่เหรอที่ไหนที่ภาษาอังกฤษขาย200 500แม่นเด้อ มันมีร้อยเดียวกัน ร้อยเดียวกัน คนเดียวก็เจอ
สวัสดีค่ะ พอกันช่องป้านางค่ะ
นี่
ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิง
มาอีกแล้วมาอีกแล้วนี่โบชัวโบชัว
โบชัว
ก็ปรุงรสปรุงอ่านด้วยนะครับเด้อ
ปรุงรส
นี่ให้ดูด้วยกัน
สมุนไพรที่เอามาทำยา
นี่แหละสมุนไพร มีได้รางวัลจากประเทศนอกอีกอ่าน
ค่ะ
แต่เติมต้อยได้เลยครับผม
แต้มต้อย
<laughs> แต่แต้มต่อย
อ่านดู
ถ้าไม่แตะถ้าไม่แต้มถ้าไม่ต้อยก็จะไม่หาย
อ่านดู ก็ไม่มีความหมาย
จ้ะต้องแตะแต้มต้อยนะ
ถ้าไม่ใช้มีความหมายอ่านดูเลยครับผม อ่าน
ค่ะ
เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ไม่ใช่ผัวเพอเจอกันใหม่เด้
ว้ายไม่ธรรมดา
ว่าแม่นเมียเผลอเจอกันใหม่เหรอ
ฮะไม่ใช่ผัวเมียเพอเจอกันใหม่บ่ได้บ่เอา นี่71กำลังแจ๋วหน้าหนุ่มขึ้นไหมหล่อไหมจ๊ะหล่อไหมจ๊ะ
อืม
รอค่ะรอ
หล่อไม่ไหวไปแล้วนะจ๊ะ หัวเราะเลย
<laughs>
ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวมาเจอใหม่เด้อ
จ้า
ผัวเพอเจอกันไหมโอ้ยอย่า
<laughs> อย่าบอกแบบนั้น
ตกกระใจ
ตกกระใจว่าเอาเสือไปเลย
โอ้ยเดี๋ยวนั่นแหละเดี๋ยว
อีหลีแล้วเจ้าสีเอาไปบอลอ่ะ โสดทั้งสองคนเลยนะ
เอาเบอร์โทรมาดิ
โอ้โหร้ายกาจ
เบอร์โทรมาว่างเนาะ
ว่างอยู่แล้วโสดทั้งสองคนเลย
โต
นี่โสดทั้งนี่คนนี่สาวสองสาวนี่ก็โสด
โอ้ยเดี๋ยวจะหาเรื่องให้ก้อย
งั้นเจอกันใหม่เด้อ เอาเบอร์โทรมาจ้า
โสดทุกคนเลย
เอาบ๊ายบายไปแล้วครับ
บ๊ายบาย
จ้าโชคดีค่ะ
ผมเดี๋ยวจะมาใหม่ครับ
เดินทางปลอดภัยค่
ค่ะ
ครับผม
ะ
โอ้ ไปละค่ะ
ลูกสาวไปทำอะไร
ค่ะ FC เดินทางกลับแล้วนะคะ เพิ่นขายที่ได้2 ล้านค่ะ เพิ่นจะโอนมาลัยให้อีหลาอยู่ค่ะ
มันเข้ากัน
10,000
แต่ถ้าหน้าหนาวก็ท่าบ่ได้ เมื่อใดหนาวหนาว
อยู่ในเมืองศรีสะเกษค่ะ ค่ะ ค่ะ โชคดีค่ะ
โดนี่ไม่
ตอนนี้ก็มาเทฝั่งด้านนี้นะคะ
แล้ว ถ้าปนกับใบไม้แบบแล้วค่ะ ใบไม้แบบมาตอก โอ้ย FC เมื่อแล้วค่ะ เอามาเบิ่งเรื่องเสากันต่อค่ะกำลังอันนี้แล้ว สิเมื่อเราผัดแมวมา เราให้ยาสร้าง
ยาสร้าง
ให้สร้างไปหลอนนั่น
บ่
บอกสร้างด่วนว่าจะไป ได้บอกว่าอันเอาไม่ให้สร้างเพิ่นแหน่
แก้อะไรได้บ้าง บีบครีมเท่าเม็ดข้าวโพดแล้วนำมาวนที่ฝ่ามือ
หลายอย่างอยู่ เอามาดมก็ได้เพิ่นว่า
ทาที่ขมับ
เอามาดมแล้วกลิ่นมันจะเข้าไป
บ่มันสิแก้เบาหวานได้ซั้นบ่
มันระเหยเข้าไปในร่างกายยังไง
ช่างดวนค่ะ ช่างดวนก็บอกว่า ผู้เฒ่าอยู่บ้านก็ใช้ยี่ห้อที่เพิ่นเอามาฝากนี่ล่ะค่ะ นะคะ เหมือนกันเลย สั่งในอะไรไม่รู้นะคะ ราคาก็ประมาณ300กว่าบาท ก็น่าจะใช้ดีอยู่นะคะ พวกป้านางก็บ่รู้ว่า เขาใช้จั่งใดจั่งซี้นะ เพิ่นให้มาเราก็รับไว้นะคะ อ๋อ พอดีช่างนะคะ แฟนเจ๊จำปีบอกว่า ผู้เฒ่าอยู่บ้านพ่อแม่นะคะ เพิ่นใช้อยู่ค่ะ ครีมที่เพิ่นแจกมาเนี่ยเมื่อกี้นะคะ น่าจะใช้นวดใช้ถูเวลาตรงที่ปวดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่มาเบิ่งงานเทเสาด้านนี้ค่ะ ดีค่ะมื้อนี้บ่มีฝน ดีค่ะ ขอบคุณที่นะเห็นบ่หัวหน้าช่างผู้รับเหมาเลย ขึ้นเทเองเลยค่ะ เทเองเลย บ่ได้ยินเสียงอัน น้องจำปีของข้อย น้องจำปีไม่มาไม่ได้ยินเสียงเลย เพิ่นมาแล้วม่วนค่ะ สนุกค่ะ เป็นผู้หญิงที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขนะคะ อยู่นำแล้วบ่เครียด มีเสน่ห์ค่ะ ผู้หญิงแบบนี้มีเสน่ห์ ขำๆฮาๆ น่ารักค่ะ สร้างสีสัน เทเองเลยค่ะ ผู้รับเหมาลงมือเทเองเลย ค่ะเหมือนที่ FC แสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาค่ะ จริงอย่างที่พูดนะคะ ก็คือปูนจะแห้งเร็วนะคะ ต้องผสมตามที่ ควรจะใช้นะคะ แม่นอยู่ค่ะ คือสิใช้งานส่ำใดคือผสม กะปริมาณได้ถูกนะคะ ปูนก็จะไม่เสีย ค่ะ <laughs> บ่รู้เนาะบ่สนใจเลาบ่เม็ดเนาะเมื่อกี้เนาะ แล้วก็ทาไปทั่วทีปเด้ โอ้ยไผสิกล้า
ตาผีบ้าบ่เชื่อ
<laughs>
พอดอกแล้วว่าสิ
ทาดังทาหน้า โอ้ย ข้อยก็บ่อยากหัวเดะข้อยก็อดหัวบ่ได้ ข้อยก็ว่าเช็ดแหน่หม้องปากนะข้อยว่า กดไลก์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดไลก์กดแชร์ให้นำช่วยเบิ่งโฆษณาให้นำเด้อค่ะ หมูอ้วนไปนอนห้องแอร์ค่ะ วันนี้แดด ร้อนค่ะ ก็คือถ้าอยู่หม้องนี้น้องจะ หายใจแบบ นั่งหอบเลยค่ะ หรือไม่เราก็จะให้เขาอยู่ในรถ แล้วก็จอดรถไว้ใกล้ๆให้เขาเห็นเราจั่งซี้นะคะ บักหมู เขา ต้องอยู่กับความเย็นนะคะ อยู่กับแอร์อุณหภูมิที่ไม่สูงนะคะ ใกล้เลิกงานแล้วนะคะปกะเล็ง ค่ะ มุมนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ในส่วนที่เทเสร็จ ก็มีอีก2เสาด้าน หน้านะคะ ที่หาแบบ เฮ็ดแบบใส่อยู่ค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีก่อนค่ะ นะคะ ให้กำลังใจทีมหลังบ้านก็คือไม่ข้ามโฆษณานะคะ FC ซอยเบิ่งโฆษณาให้ ถึงยอดดู ยอดไลค์ไม่เยอะ แต่ว่าแค่ไม่ข้ามโฆษณาตรงนี้ มันก็ทำให้เรามีรายได้ขึ้นมานะคะ เทเองเลยค่ะ ผู้รับเหมา คุมงานเองเทเองเลย นี่คือกำลังใจของทีมงานนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ